ต่อไป
เพลงต่อไป
เพลงต่อไปเนี่ยผมคิดว่า มันต้องแบบมีคนเพิ่มดีปะ
ดีดีดี คือเพลงต่อไปเนี่ยตอนแรกนะคะตั้งใจว่าจะเอาให้มันเต็มๆเลยตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจแล้วอะเพราะว่าเมื่อกี้นุชเพิ่งอาบน้ำนะคะแล้วถ้านุชเต้นแรงอะเหงื่อจะออกคืนนี้ก็ต้องอาบน้ำอีกรอบ
อ้าวแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ตั้งใจไม่อาบครับ
นดอย่าว่าแต่นดเลยดูคนข้างๆนดอะเหงื่อกี่ถังละ
รีไฟก็ได้ครับรีไฟ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
รีไฟไม่ได้พี่อย่านะอย่ารีไฟเด็ดขาดเดี๋ยวพี่แคนจะขึ้นมา
ทำไมครับทำไม
นดเคยได้ยินคนสว่างจากใจข้างในปะ
โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
แต่อย่ารีไฟนะ
นั่นไง ครับ
ครับ
พี่ฮัน
อะไร
พี่ฮันมีแบบว่าขับรถอะไรเตือนสติก่อนไหมครับ มีอะไรอีกไหมครับ
อืม
เออ โอ้ย อ่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะไหนๆมาไหนๆละอาบน้ำอีกรอบก็ได้เพื่อทุกคนน่ะยอมเต้นก็ได้ยอมมันก็ได้
ไอ้
แต่ว่าไม่เต้นคนเดียวหรอก
อืม
ทุกคนที่นั่งนะคะต้องลุกขึ้นมา
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเจ้าของเพลงที่เราจะร้องเพลงต่อไปเนี่ยเขาบอกมาว่าถ้านดเอาเพลงเขามาร้องเนี่ย จะให้คนนั่งไม่ได้
โอ้โห
ทุกคนต้องลุกขึ้นมายืน
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเต้น
กับเพลง
กับเพลง
เขินค่ะ
อ่า
ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างใจเขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลไกล
โยกหน่อยนะ
มองเล็กเล็กไม่รู้ต้องเริ่มยังไงให้เธอได้รู้ความในใจสักที บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยืนไกลไกลฉันคุยได้ไหมรู้ว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอ้าไงดีทำไมไม่เต้นเลยอ่ะ ฉันก็พูดออกมา อยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน อ๋อตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉัน มากฉันใจเป็นข้างในเป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เริ่มสั่นไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดแล้วคุยดี ขอแจมด้วยคนนะคะ บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยังแปลกไกลฉันคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดียิ่งคิดก็ยิ่งเริ่มเกลือในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมา ว่าแอบรักฉันมากแค่ไหน อยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ยตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นเขินจนหัวใจเป็นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เริ่มเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิด ตอนนี้ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มคอรัสกลุ่มใหม่ของเมืองไทย พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมไหมคะ ปรบประนาปรบประนาปรบประนา ปรบประนา ก็เขินจนหัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เริ่มเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดความรักจนหัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็เริ่มเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิด
อ๋อ
เพลง